GameDed The Online Game Expert.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว GameDed แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมนะฮะกับชายทีมงาน GameDed นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วครับผมโดยสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ เช่นเคยครับ HyperX ครับผมจัดของมาให้เราแกะกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้จะให้ทุกคนลุ้นทำไมนะครับ เพราะมันอยู่ที่หน้า thumbnail อยู่แล้ว คราวที่แล้วเรารีวิวตัวนี้ไปแล้วครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง คีย์บอร์ดจาก HyperX ครับ Alloy Origin ครับ คราวที่แล้วที่เรารีวิวไปนั้นมันเป็น Red Switch นะครับ รอบนี้จะมาเป็น Blue Switch มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ อ๋อ ลืมขออนุญาตเปิดวิดีโอโปรโมทของสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น Blue Switch แตกต่างจาก Red Switch นะครับ ซึ่ง Red Switch เนี่ยเขาจะเรียกว่าลายนะครับ มันจะเงียบกว่าตัว Blue Switch นั่นเอง ซึ่งตัว Blue Switch เนี่ยก็แน่นอนครับสำหรับสายลั่นนะครับ สายแรงสายดังนะครับ คีย์บอร์ดมันจะดังกว่าตัว Red นั่นเอง การใช้งานผมต้องพูดตรงๆว่าจริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ใช้งานได้เท่ากันเพราะว่าระยะกดของ HyperX เนี่ยมันอยู่ที่ 1.8 มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างสั้นและไวอยู่แล้ว แต่ว่าความรู้สึกหรือ feeling ในการใช้งานเนี่ยมันจะต่างกันครับ เพราะว่า Blue Switch เนี่ยมันจะเป็น 2 จังหวะ มันจะเป็นปุ่มแบบ 2 จังหวะนะครับ มันจะไม่เหมือนสีแดงที่มันเป็นจังหวะเดียว มันจะเงียบกว่า แต่สีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะดังกว่านั่นเองนะครับ ข้างในกล่อง HyperX ก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันคือ Alloy Origin รุ่นเดียวกัน ซึ่งตัว Origin เนี่ยจะต่างจาก Core นะครับ เพราะว่า Core ที่เราก็เคยรีวิวไปแล้วเนี่ย ตัวนั้นมันจะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ Origin เนี่ยมันจะเล็กครับ Alloy Origin เนี่ยมันจะเล็ก มันจะโดนตัดขอบๆออกหมดเลยครับ ทำให้มีไซส์ค่อนข้างเล็กมาก ทำให้เพื่อนๆมีพื้นที่ในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงสวิตช์ก็จะเป็น Blue Switch อย่างที่บอก ถ้าเราแกะออกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวเก่าจะเป็นสีแดง เวลากดมันจะเป็น 2 จังหวะครับ มันจะเป็นกึกกึกลงไปนะครับ เวลากดเสียงมันก็จะดังกว่าและลั่นกว่านั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบเสียงดังๆเนี่ยแบบอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ชอบความสะใจในเวลาการใช้งานหรือเวลากดเนี่ย ตัวนี้ถูกใจคุณแน่นอนนะครับ แน่นอนแกะออกมามีคีย์บอร์ดแล้วหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งนะฮะ ก็จะมีแล้วก็บัตรต้อนรับ Welcome to HyperX นะครับผม แล้วก็สายของตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C เช่นเดียวกันครับ ต้องบอกว่าตัวใหม่ๆของ HyperX เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ด ไม่ใช่สิ จะเป็นสาย USB ที่เป็นแบบ USB Type C นะครับ ซึ่งหัวตรงนี้เนี่ยมันจะแบบเสียบด้านไหนก็ได้นะครับ เราไม่ต้องดูครับ เราจิ้มลงไปตรงๆเข้าแน่นอนนะครับ เนี่ยครับเข้าได้เลยนะครับสองฝั่งกลับด้านแล้วก็เสียบปุ๊บเข้าแน่นอนครับไม่มีปัญหา ซึ่งตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเนื้อของมันเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอันเดียวที่ใช้กับเครื่องบินทำให้มันมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแต่ผมว่ามันเบาเพราะว่ามันเล็กนะฮะค่อนข้างจะเบากว่านิดนึงเพราะว่าน้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1กิโลหน่อยๆนะครับแล้วก็มันก็จะเรียบเนียนดำสนิทนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับด้านข้างตัวขาตั้งมันเนี่ยจะปรับได้3ระดับก็คือระดับแรกเนี่ยก็คือ3มิลนะครับขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็ถ้าเราเปิดตัวนี้มันจะมีขาเล็กก่อนขาเล็กนี้ก็จะเป็น7มิลลิเมตรนะครับแหงนขึ้นมาแล้วก็ ขาที่2นะครับก็จะเป็น11มิลลิเมตรนั่นเอง นี่เราก็จะวางได้3ระดับนะครับด้านข้างประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีไฟตรงนี้บอกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบบของ gaming อยู่ด้วยเอาไว้จำพวก macro พวกอะไรของเรานะครับมาถ่ายที่ห้องนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ PC เราใช้ MacBook นะครับดูว่าพอไฟเข้าแล้วมันทำงานหรือเปล่านะฮะใช้งานได้หรือเปล่า ชึบเสียบปุ๊บปลั๊กได้เลยครับสายมีความยาวประมาณ 1.8 เมตรนะครับแล้วก็สายเป็นสายถักเหมือนเดิมครับโอเคไฟติดเรียบร้อยนะฮะ ผมขออนุญาตปิดไฟแล้วกันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ปิดไฟแล้วก็จะประมาณนี้นะครับโดย default ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโดยฟังก์ชันของมันก็จะมี3สีนั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับกดที่ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ F1 F2 แล้วก็ F3 ได้เลยนะครับซึ่ง F2 ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะครับสว่างขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วก็ที่ F3 นะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บมันจะเหมือนดับนะครับแต่จริงๆพอกดแล้วมันก็จะสว่างตามจุดที่เรากดนั่นเอง อย่างที่บอกครับเสียงมันจะค่อนข้างดังกว่าตัวแดงนิดนึงซึ่งเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะชอบใช้สีแดงแต่ว่าแฟนๆที่เป็นสวิตช์สีน้ำเงินเนี่ยก็มีอยู่นะครับขออนุญาตเปิดไฟอีกทีนะฮะ กลับมาแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นครับใช้งานได้ไม่ต่างจากตัวอื่นๆเลยนะครับค่อนข้างดีอยู่แล้วสำหรับของซีรีส์ของ HyperX แล้วก็ขนาดที่กระทัดรัดของ HyperX ตัว Alloy Origin เนี่ยที่มันเป็นแบบตัดแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับตัวคอหรือตัวอื่นๆถ้าเป็น FPS นี่ตัดตัว Num Lock ไปก็จะยิ่งสั้นนะครับทำให้คุณพกพาไปใช้ที่อื่นได้น้ำหนัก1กิโลเนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณเป็นสายแข่งสาย e-sport นะครับคุณสามารถพกไปที่ไหนก็ได้คุณจะพกไปทำงานก็ได้ครับหรือคุณจะพกไปเล่นกับเพื่อนๆก็ได้ถ้าคีย์บอร์ดต่อกับโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่ค่อยดีใช้คีย์บอร์ดแบบนี้ในการเล่นเกมก็จะสะดวกสบายมากขึ้นแน่นอนครับการที่มันเสียบกับ Mac แบบนี้และใช้งานได้คุณไปเสียบกับโน้ตบุ๊กตัวไหนก็ได้หรือเอาไปต่อกับ Play 4 ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ตอนนี้ติดแนว Battle Royale แบบผมอยู่นะครับสำหรับเกม Call of Duty Warzone เนี่ยคนที่เล่น Play 4 นะครับบางคนถนัดใช้จอยบางคนไม่ถนัดต่อนี่เลยครับคีย์บอร์ด HyperX Alloy Origin ตัวนี้ใช้กับเมาส์สักหนึ่งตัวผมขอแนะนำเป็น HyperX Pulsefire นะครับที่เคยรีวิวไปแล้วใช้คู่กันเป็นเซต FPS เนี่ยแม่นยำแน่นอนครับผม
เอาครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเราจะมาต่อทดลองใช้งานจริงกันนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่ามันมีแค่ 3 อันเท่านั้นเหรอที่เป็น preset 1 2 3 นะครับ ทีนี้เราเข้ามาในโปรแกรมของ Engine Unity นะครับที่ทางด้าน HyperX เขามีไว้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าหูฟังเนี่ยเซตไฟได้ทั้งหมดเลย แล้วเข้ามาที่โปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วมันจะเห็นคีย์บอร์ดของเรา พอเห็นคีย์บอร์ดปุ๊บ เราสามารถเซตได้หมดเลย อย่างสมมุติว่าตอนนี้มันเป็นแบบไฟวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราปรับ speed เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นทันทีเลยนะครับ หรือว่าจะ slow มันก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนสีส่วนไหนก็ได้นะครับ จะแบบ selection ว่าเอาโซนนี้นะครับให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้หมดเลย หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปอย่างตอนแรกเป็น wave ใช่ไหมครับ ถ้าเราเลือกเป็น bleeding มันก็จะเป็น bleeding ขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบอื่นก็ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยจะมีหลาย preset ให้เราเลือกใช้นะครับ Twilight ก็จะค่อยๆติดขึ้นมาทีละอันแบบนี้นะครับ มีหลายแบบเรามา add preset ของเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้เราไปถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ เรื่องการเซตไฟอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปลองเล่นกันนะครับ ตรงนี้เล่นได้หมดเซตได้หมดอยู่แล้วนะครับ คีย์บอร์ดมีภาษาไทยให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มาเดี๋ยวเราลองใช้งานกันจริงๆนะครับ ผมจะลองเล่นเกมสักเกม2เกมแล้วก็ไม่เปิดเสียงแล้วกันมาดูว่าเสียงคีย์บอร์ดเป็นยังไงครับ ทีนี้นะครับเรามาลองเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งทางด้านของพวก FPS หรือว่า Survival เนี่ยคนน่าจะเล่นกันเยอะแล้วนะครับ ผมมาเล่น Fall Guys แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมต้องการให้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะฮะ เกมนี้ก็ใช้คีย์บอร์ดเป็นหลักอยู่แล้ว ดังนั้นเราไปกันเลยครับ ด่านแรกเป็น ชื่ออะไรนะลืม อ๋อ อ๋อไหล ไม่ ที่กดย้ำๆไม่ได้กลัวมันจะไม่ติดนะฮะ แต่ว่า ไม่มีใครที่เล่นโดยไม่กดย้ำๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเกมใดๆก็ตาม ไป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  เสียงกระโดดนะฮะ spacebar Control นะฮะ กระโดด พุ่งเหลา เราต้องไปทางไหนเนี่ย รอไม้กระดก รอไม้กระดก แตกแน่เลย ไม่นะ นี่ ไปยังไกลแล้วอ่ะอ้าวไม่ ไม้มันไม่กลับมา วันนี้เนี่ยผมไม่ดีหรือไงอ่ะบางทีภาพมันค้างอ่ะกาจังหวะกระโดดไม่ถูกเลย พุ่งเหลา ไม่ทัน 3 คน เพื่อ นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็เนี่ยฮะคีย์บอร์ดโอเคเลย เสียง Space Bar เสียงอะไรต่างๆนะครับ ให้ฟังชัดๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ซึ่งสนนราคาค่าตัวของน้อง HyperX Alloy Origin ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,290 บาทนะครับราคาจับต้องได้แน่นอนครับเกมเมอร์ทุกคนยอมเสียนิดนึงครับเพื่อความมันที่มากขึ้นของคุณกับ Blue Switch และ Red Switch ซึ่งคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้มารีวิวอะไรเยอะหรือว่าใช้งานเยอะอย่างที่เป็นคลิปเก่าๆนะครับเพื่อให้มันสั้นกระชับได้ใจความของเพื่อนๆนะครับเลือกเลยครับว่าจะอยู่ระหว่างทีม Red Switch หรือ Blue Switch นะครับแม่นยำทั้งคู่นะครับของ HyperX อย่างที่ผมบอกว่าระยะมัน 1.8 มิลลิเมตรเท่านั้นเองกดนี่ติดแน่นอนไปแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ HyperX มากๆนะครับที่ส่งคีย์บอร์ด Alloy Origin ตัวนี้มาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Blue Switch ให้ได้ทดสอบได้ลอง Unbox กันนะครับอย่าลืมนะครับฝากแฟนเพจ GameDed และก็เว็บไซต์ gameded.com เอาไว้ด้วยนะฮะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักไปที่แฟนเพจของ HyperX ได้เลยนะครับ HyperX Gaming นะครับเว็บไซต์ของ HyperX มีอยู่แล้วนะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้าว่าเราจะได้อะไรมา Unbox กันนะครับสวัสดีครับผม
GameDed The Online Game Expert.